วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ยัญจะโห ทักขิณา ทินาสังฆัมหิสุปฏิทิตา ทิ ครัตตังหิตายาสถานะโส อุปกาปติโส ยาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานะพุทธาจะปตาอุลา รังพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเห หิปุญญั ปัตุตังอนาคตันติ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา เวนัสทธาโสทิภวันตุเต
พี่ครับเดี๋ยวเชิญมาเก็บ
ครับ ไป ถวาย พระทหารเพลแด่พระมหาเถระได้ก่อน ครับช่วยๆกันนะครับช่วยกัน ก็ ตอนนี้ ที่ฝาก็โล่งนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ถวาย ครับสำหรับพระคุณเจ้าเรานะครับขอนิมนต์นะครับที่ ศาลาการเปรียญนะครับ ศาลาการเปรียญชั้นล่างนะครับมี ได้จัดภัตตาหารเพลไว้ถวายพระสงฆ์ที่มา ร่วมงานในวันนี้ ที่ศาลาการเปรียญแล้วนะครับขอนิมนต์ทุกรูปนะครับที่มาร่วมงาน นะครับที่ศาลาการเปรียญของเรานะครับ ญาติโยมได้ช่วยกันดูแลพระสงฆ์ว่าวันนี้
ทำการถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้
พระสงฆ์ที่มาร่วมงานก็ได้
ครับผม
มา ถวายรูปของท่านนะครับฉะนั้นก็เห็น
ท่านกฤษดา
พระเถระก็นิมนต์นะครับ
ช่วย
ท่านเข้าไปที่ศาลาการเปรียญ
นคร มาช่วยงาน
นะครับซึ่งข้างในนั้นได้จัดภัตตาหารไว้ถวายพระเถระทุกรูปนะครับ
ก็ถ่ายทอดสด รายการเปิดโลกมหาจุฬา It's You Around the World
ไว้ ที่ศาลาการเปรียญแล้ว
ไปทั่วโลกครับ ครับกับผมมาสักครู่นะ ไม่ได้ฉัน ครับ
ค่ะแตงโมไปให้ก่อน อาหารให้น้ำย่อยก่อนก็
ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
นะครับก็
เนี่ย
นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้ฉันภัตตาหารเพลที่ ศาลาการเปรียญนะครับในฉันภัตตาหารเสร็จที่ญาติโยม
ศาสนสถาน
นะครับ
อะไร
ทุกรูปเลยนะครับท่าน
มูลค่าที่
ที่นะครับ คือคุณเจ้าพระร่วมนะครับ แล้วก็ท่านโยมนะครับได้ช่วยกันหาผ้านะครับช่วยกันหาผ้าช่วยกันดูแลพระสงฆ์ที่อยู่ใน ศาลาการเปรียญนะครับถ้ามีอะไรบกพร่องนะครับก็ได้ ช่วยกันถวายประเคนนะครับ ประเคนภัตตาหารเพลนะครับให้คุณโยม ท่านใดคุณท่านเชิญได้นะครับที่ศาลาการเปรียญได้เลยนะครับทุกรูปเลยนะครับ ตรงนี้ ที่เราเรียนโสไทย นะครับเรียนโสไทยถวาย พระแล้วนะครับก็เดินไปด้วยกันก็ เราได้เข้ามา
ท่านผู้ชมครับ รายการเปิดโลกมหาจุฬาในช่วงนี้ครับ ผมนำท่านผู้ชมเข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถ วัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานครครับ เพื่อมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่อดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยาราม กรุงเทพมหานครนะครับ ขณะนี้มี คณะพุทธบริษัท บุคคลสำคัญมาร่วมพิธีมากมายหลายท่านครับ และวันนี้ผมอยู่กับท่าน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครครับ ก็ขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ฟังทัศนะมุมมองของท่านในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนครับ สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับครับ
กฤษดาครับ ขออนุญาตท่านได้แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับกฤษดาเพชรศรีสังนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับซึ่งวันนี้ได้เป็นโอกาสดีนะครับได้มาร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะครับซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จเจ้าประคุณพระเทพ
ประเทศเวที
เวทีเจ้าวาดวัด
ครับ
สังเวชนะครับ
ครับ
ซึ่งได้จัดพิธีนะฮะในการที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อดีตเจ้าวาดซึ่ง ถือว่าเป็นคนรุ่นเก่านะฮะที่ได้ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามานะครับให้คนรุ่นเราปัจจุบันนี้ได้ มีพิธีกรรม เพื่อสืบทอดศาสนาต่อไปนะครับซึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับพุทธบริษัททั้งหลายนะครับที่ เป็นชาวพุทธนะ ร่วมพิธีกรรมนะฮะในการทำนุบำรุงศาสนา แล้วก็มาร่วมทำบุญในโอกาสพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับซึ่งคิดว่าเป็นพิธีกรรมที่ดีมากนะครับเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาใน ของเราเพื่อให้อยู่ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงของเขตพระนครซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของกรุงเทพมหานครครับให้ท่านพูดถึงภาพรวมของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่งเสริมวัฒนธรรมหรือว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตพระนครครับขอเชิญครับ
ก็ พระพุทธศาสนานะครับถือว่าเป็นเสาหลักนะในการที่จะ พัฒนานะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยถือเป็น สถาบันหลักนะครับโดยเฉพาะ ศาสนานะครับซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยเป็นมีใจร้อนนะฮะ ก็เอาพุทธศาสนาเนี่ยในการที่จะข่มในการที่จะทำงานนะครับ มีมิติเมตตานะครับในการที่จะทำงานนะฮะซึ่งการทำงานเนี่ยถ้ามีพุทธศาสนาอยู่ในใจเนี่ยทำให้งานเนี่ยราบรื่นนะฮะแล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการห่างหายไปในเรื่องการเข้าทำบุญในพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นฝากเชิญชวนนะครับ ชาวพุทธนะฮะในการที่จะเข้าทำนุบำรุงและก็เข้ามาทำกิจกรรมในศาสนาร่วมกันนะครับเพื่อ ทำให้ชุมชนเนี่ย มี การอยู่ดีนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องในเรื่องการที่จะประกอบอาชีพนะไปกันได้นะครับซึ่ง ศาสนาเนี่ยกับการเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยซึ่งสมัยโบราณแล้วเนี่ย วัดเนี่ยเป็นที่พึ่งของคนทั่วไปนะครับแม้กระทั่งโรงเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ในวัดนะครับเพราะฉะนั้น วัดเนี่ยจะขาดเสียไม่ได้นะในการที่จะอยู่กับชุมชนต่อไปนะครับขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ แง่คิดมุมมอง จากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครท่านกฤษดาครับที่ ให้เกียรติมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่ท่านอดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานครซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งความกตัญญูกตเวที ที่พุทธบริษัทหรือชาวพุทธหรือสาธุชนทุกท่านจะพึงปฏิบัติในฐานะที่ บุรพาจารย์หรือว่าบรรพชนได้สร้างคุณงามความดีคุณูปการเอาไว้แก่พุทธศาสนาหรือสังคม เมื่อถึงโอกาสเวลาอันสมควรเราก็มาร่วมกันประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลและลึกถึงคุณงามความดีของท่านครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยกฤษดาไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ กิจกรรมที่สำคัญ ที่รายการเปิดโลกมหาจุฬา MCU Around the World ได้มาทำการถ่ายทอดสด พิธีสำคัญในวันนี้คือพิธี บำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย แด่อดีตเจ้าวาด วัดสังเวชวิทยาราม กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวที รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะภาค 6 เจ้าวาดวัดสังเวชวิทยาราม และรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะสงฆ์ คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะกรรมการวัด ได้ร่วมกันจัด พิธีหรืองานสำคัญขึ้นในวันนี้ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณูปการ ของบรรพชน ของพระมหาเถระของพระเถระ อดีตเจ้าวาดทุกรูปที่ผ่านมา เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที อันหมายถึงลักษณะของคนดี ในทัศนะของพระพุทธศาสนาว่า จะดูคนที่เป็นคนดี หรือเป็นบุคคลที่ชื่อว่าเป็นคนดีของสังคมนั้น ดูที่ความกตัญญูกตเวทีครับ สำหรับวันนี้รายการเปิดโลกมหาจุฬาขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมครับ Thank you very much for your watching right now a special program MCU Around the World. Our right broadcast at Sangwet Visiram Temple as the dust-free temple in Thailand. So thank you very much once again for watching. If you have comment or suggestion, please send your comment or suggestion via my Facebook, Dr. Prasit Busi, and also WPNTV on YouTube. Thank you very much once again, and I would like to invite all of you to watch a special program in the next program. Thank you very much once again. Right now, we have Run the end of the program. Thank you very much. I would like to say thank you and see you next time. ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิดโลกมหาจุฬา episode 2 ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการครับ พบกันใหม่ใน episode ที่ 3 และที่ 4 ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ